คนชอบเราเป็นร้อยอ่ะ
โอ้ อ๋อไม่เป็นไรไม่
อายอายขนหน้าแข้งหรือเปล่าพี่
ไม่เป็นไรลองงานงานกันเองงานกันเอง
งานกันเอง
นะครับ
ขอบคุณมากครับ พบกับศิลปินท่านต่อไปเลย ศิลปินรุ่นอาวุโส
ใครอ่ะ
ฮะ
อย่าบอกนะตุ๊กแกมา
ยังมีอาวุโสอีกเหรอ
มีมีมีเอ้ยไม่ได้ดิต้องต้องบอกว่าเด็กดิ
ใครครับใคร
ถ้าไม่มีเขาคนนี้ก็ไม่มีสอนรามกับน้ำเพชรในวันนี้
เออ ถูกต้องครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนางเอกแม่ไม้ลิเกไทยนางเอกดวงแก้ว
คุณหมอ
ลูกท่าเรื
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
อ
โย
นางเอกตลอดกาลดวงแก้วลูกท่าเรือ ปรบมือต้อนรับดวงแก้วเลยครับ
ส่งไปเรื่อยๆครับ
มีเวลามาเยี่ยมบ้านนะบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเถอะแสงไฟในเมืองมัน อย่ามัวไปจองติดนักร้องคนดัง เมืองจะตาย แล้วก็ยังไม่ได้ ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวทองทอง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามหัว ไปคว้า ระวังตัว เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมาป่านี้พ่อของพี่ บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับบ้านสิพากระตาฝากน้องบ้างเด้อ อย่าให้คอยเธอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากหามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน อันนี้ต้องหลายตังค์หน่อย แสดงว่าเต็มที่แล้วใช่ไหมเนี่ย เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมาป่านี้พ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาถือผ้าตาตาฝากน้องบ้างเนอะอย่าให้คอยเจอ นะพี่อยากมีเสื้อใหม่ เงียบพอยิ่งงานกลับมายามน้ำใจ อาพา ได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน แหม ตายรถเบนซ์นี่เหลือเกินเชียว โอ้โห ลงทุนตั้งเท่าไหร่เนี่ย ลงทุนตั้งสองพัน ค่ะก็ขอกราบสวัสดีนะคะ แฟนคลับสอนรามทุกๆท่านนะคะก็ สนุกสนานกันนะคะครื้นเครงกันวันนี้นะคะก็เป็นวัน นี่ใกล้จะคล้ายวันเกิดสอนรามแล้วนะคะพรุ่งนี้ตรงกับวันเกิดสอนรามนะคะก็ในฐานะที่เป็นพี่สาวสอนรามนะคะ จะบอกว่าเป็นแม่ก็ แม่เนาะก็ขอสักหน่อยเธอ <laughs> ที่ว่าคุณแม่ยังสาวอยู่นะคะ ก็ถ้าไม่มีดวงแก้วไม่มีคุณมนลักก็คงไม่มีสอนรามมาให้แม่แม่รักกันแน่นอนเนอะ <laughs> ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ มีความดีใจนะคะและก็อบอุ่นที่สุดเลยที่ แฟนคลับสอนรามทุกๆท่านให้ความรักความเมตตาสิบสองปีเต็มแล้วนะคะที่มีความสุขกันมาตลอดและก็จะให้ความสุข กับ <laughs> แฟนคลับดวงแก้วขอบพระคุณค่ะ ค่ะก็ยังมีกำลังนะคะเป็นผู้สืบสาน ก็จะสร้างความสุขนะคะแล้วก็ เดี๋ยวยังจะไม่พบกันเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวปีใหม่แล้วฉากไฟแสงสี ของทีมงานสอนรามน้ำเพชรนะคะ ต้องอลังการอีกแน่นอนเพื่อตอบแทนนะคะ ท่านที่มีน้ำใจให้กับสอนรามนะคะรักกันนานๆรักกันให้ยาวๆนะคะไม่เป็นไรนะคะถ้าหากว่าศิลปินคนใดหรือตัวสอนรามเองแสดงไม่สุภาพหยาบคายทั้งต่อหน้าและรับหลังนะคะบางทีเด็กอาจจะไม่ได้เจตนาแต่ว่าบางที คุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจว่าอุ้ยคนนี้หยิ่งอะไรอย่างนี้ รับรองค่ะเด็กในทีมงานของ สอนรามน้ำเพชรทุกๆคนเหมือนลูกนะคะก็ขอเป็นตัวแทนกราบขออภัยคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านไว้ณที่นี้เลยคืนนี้ชมคอนเสิร์ตกันแล้วพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจนะคะให้กับพระเอกสอนรามเป็นวันเกิดสอนรามอายุครบสิบเก้าปีแล้ว เริ่มเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว แล้วเดี๋ยวได้รับบุญใหญ่ นะคะวันที่ยี่สิบเก้าบวชน้องเบลแล้ว ก็คงจะผ่านไปอีกหนึ่งปีปีหกสิบรับบุญใหญ่จากสอนรามนะคะบวชสอนรามแน่นอนก็จะได้แบ่งบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่รักที่เคารพทุกๆท่าน ได้รับบุญกันต่อไปนะคะและก็จะสร้างความสุขแม่พ่อแม่พี่น้องนะคะที่เป็นกำลังแรงใจให้กับสอนราม ผิดหวัง แน่นอนที่สุดค่ะมีความสุขกันต่อไปนะคะเดี๋ยวรับฟังอีกสักผลงานเพลงสนุกๆแล้วก็เดี๋ยวรับชมนะคะ